ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ ครับ ติดโค้ดแบบนี้ ติดโค้ดระบบหัวฉีด ที่ที่ถอดออกมานะครับสำหรับ ซี แอล เอ คันนี้ เบนซินนะครับ เป็นหัวฉีดระบบ Direct Piezo ก็สังเกตน้ำมันนะครับ ทั้งสี่สูบ มีสูบเนี้ยพรวดไปอยู่หัวเดียว หัวอื่นยังไม่ออกเลยนะฮะ ออกแต่น้อยมาก ส่งผลให้เครื่องยนต์มีอาการสั่นบางช่วง หรือ มันจะอ่านว่าหัวฉีดมีปัญหาในแต่ละกระบอกสูบ สังเกตดูนะครับ ปลายหัวฉีดของเบนซินไดเรกมันจะเป็นวุ้นๆเหนียวๆอยู่ตรงนี้ฮะ เนี่ยเนี่ย เห็นไหมเป็นวุ้นๆอย่างเงี้ยครับ ไปอุดรูหัวฉีดอยู่ทำให้มันจ่ายน้ำมันได้น้อยนะครับ เทียบระหว่างหัวเทียนใหม่กับเก่านะครับ ตอนนี้หัวฉีดหลังจากต้มล้างนะครับ ทั้งสี่หัวของ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ นะครับ ก็กลับมาใช้ได้ใกล้เคียงของใหม่นะครับ พี่ๆที่ติดต่อเข้าใช้บริการนะครับ ก็รบกวนติดต่อสอบถามเข้ามาก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องรอนาน นะครับ ก็ที่มีปัญหาอาการเครื่องสั่นไฟโชว์สองหัว สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมต้อร้านหัวฉีด BKK นะครับ นี่ก็กลับจากโรงพยาบาลมาแล้ว ก็มาถึงก็ลองคันนี้เลย อาการสั่นๆนะครับ ตอนนี้ก็หายไปแล้ว ขึ้นโค้ดมีปัญหา คือมันบอกเลยว่ามีปัญหาอยู่ในกระบอกสูบเนี้ยสองกับสามเนี้ยอะไรสักอย่างนะครับ ให้เราไปตรวจเช็คดู ก็ตรวจเช็คดูครับ เจอพวกหัวเทียนแล้วก็หัวฉีดที่มันจ่ายไม่เท่ากันนะครับ แล้วพี่เพื่อนๆที่มีปัญหาแบบนี้ ก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาดูนะครับ ร้านหัวฉีด BKK นะครับ อยู่ในซอยสายสองซอยยี่สิบเอ็ดทับหนึ่งแยกแปด ดูแลรถและอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ